เจ้าคือทายาทคนต่อไป เปิดตำนานอสูรตะขาบ เมื่อคุณยายวรนาถต้องการผู้สืบทอด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อ700 ปีก่อน คำหยาดลูกสาวคนโตของเจ้าเมือง ได้ปลอมตัวเป็นประชาชนออกไปเดินเที่ยวตลาด โขน เห็นทั้งสามแล้ว รู้สึกชอบทันทีจึงเข้าไปทำความรู้จัก แต่กลับถูกจับไปทำโทษ เพราะหมิ่นเกียรติท่านเจ้าเมือง โขนถูกทรมานสามสลบ และนำไปทิ้งไว้ในป่า จนมีนักบวชลึกลับมาพบเข้าและช่วยไว้ นักบวชผู้นี้เป็นผู้มีอาคมมนต์ดำสามารถควบคุมและแปลงร่างเป็นสัตว์มีพิษได้ โขนจึงขอเรียนมนต์ดำเพื่อที่จะไปล้างแค้นเจ้าเมือง โดยสาบานว่า จะเข้าสิงทายาทผู้หญิงของตระกูลนี้ไปตลอดกาล โขนสำเร็จวิชา สามารถแปลงร่างเป็นตะขาบได้ และเข้าไปสิงอยู่ในตุ๊กตา โขนให้คนนำตุ๊กตาไปให้กับคำหยาด คำหยาดโดนเข้าสิงทันทีกลายเป็นอสูรตนแรก จนเรื่องราวผ่านไปหลายร้อยปี อสูรมาอยู่ในร่างของยายซับผู้ที่กำลังจะหมดอายุไข ได้หลอกล่อให้วรนาถในวัยเด็กขึ้นไปหาในบ้านเพื่อทำพิธีสตวงสืบทายาท ยายซับส่งต่ออสูรให้กับวรนาถ และเมื่อเสร็จสิ้นพิธียายซับก็แก่ลงและเสียชีวิตทันที วรนาถได้รับสืบทอดทั้งอสูรและทรัพย์สมบัติ ครอบครัวมนัสวานิชที่สืบเชื้อสายจากเจ้าเมืองประกอบไปด้วยโอลาน สุดาดวง โรดลูกชายคนโตสันลูกชายคนกลาง และอุ้ยน้องสาวคนเล็ก ในวันหนึ่งสุดาดวงได้รับโทรศัพท์จากคุณยายวรนาถที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานว่าจะขอมาอยู่ด้วย ทุกคนดีใจมากและเตรียมต้อนรับคุณยายวรนาถเป็นอย่างดี คุณยายวรนาถที่อายุ80กว่าแต่ยังสวยเหมือนคนอายุ40ได้เดินทางมาถึงบ้านมนัสวานิช แต่เมื่อคุณยายวรนาถมาอาศัยอยู่ที่บ้านก็มักเกิดเรื่องราวแปลกๆขึ้น ทุกคนจึงเริ่มสงสัยในตัวของคุณยายวรนาถ โอลานจึงได้ว่าจ้างหมอผีผู้มีคาถาอาคมหลายคนมาปราบ แต่แล้วทุกคนก็ถูกอสูรในตัวคุณยายวรนาถจัดการสิ้น ทัศแฟนหนุ่มของอุ้ย ได้นำพระขันศักดิ์สิทธิ์จำลองของปู่มาให้กับอุ้ย พระขันศักดิ์สิทธิ์มีอำนาจสูงส่ง ทำให้คุณยายวรนาถที่ต้องการให้อุ้ยมาเป็นผู้สืบทอดของตนไม่สามารถที่จะเข้าใกล้อุ้ยและทำพิธีได้ คุณยายวรนาถจึงเตรียม เนตร ผู้เป็นญาติห่างๆของตระกูลมาเป็นทายาทตัวสำรอง อำนาจอสูรในตัวของคุณยายวรนาถแก่กล้ามาก ไม่ว่าใครถ้าคิดจะขัดขวางจะต้องโดนจัดการสิ้น คุณยายวรนาถได้ใช้วิชาสะกดจิตคนในบ้าน เพื่อหลอกล่อให้อุ้ยมาเข้าพิธีสตวงสืบทายาทให้จงได้ มีเพียงพระขันเงินอันจริงเท่านั้น ที่จะมีอำนาจพอที่จะต่อกรกับอสูรร้ายได้ แต่ใครกันล่ะ ที่จะเป็นคนนำพระขันเงินมาสู้กับคุณยายวรนาถครอบครัวมนัสวานิชจะเป็นอย่างไร พิธีสตวงสืบทายาทจะสำเร็จหรือไม่ ไปดูกันแบบเต็มๆได้ที่ BUGABOO.TV โหลดเลยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากช่อง 7 HD